สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เรากลับมาอยู่ในเกม Seven Knights ครับ เป็นยังไงกันบ้าง ฟาร์มกันเมามันหรือเปล่า ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็จะมาพูดคุยนะครับว่าไอ้ตัวใหม่อย่างคายนะฮะ คายเนี่ยมันฟาร์มดีไหม แต่ถ้าเป็นช่องผมนะ แน่นอน ไม่ใช่สุลต่าน เราจะพูดถึงคาย C ศูนย์ ครับ ศูนย์เลย ไม่หนึ่งไม่สอง C ศูนย์ เลยว่าฟาร์มด่านฝันร้ายหนึ่ง ฝันร้ายสองฝันร้ายสามได้แค่ไหนครับ และเซตที่ใช้นะฮะ ก็เป็นเซต basic เสียด้วย เซต critical ครับ เอาจริงๆผมก็อยากใช้เซตบอสนะ แต่ว่าเซตบอสเนี่ย ยังไม่ครบของยังขาด และถ้าเกิดมีของดีๆมา ส่วนใหญ่ผมก็จะไปลงสัมปทานเอสปาดา กับตัวนี้ คือผมฟาร์มฟาร์มบอสเยอะนะ หลังๆเนี่ยผมฟาร์มบอสเยอะ ดูตรงนี้ได้เลย เนี่ยยี่สิบรอบสามตัวเนี่ยผมฟาร์มหมดเลยนะ แล้วฟาร์มระดับสิบเอ็ดนะครับ ให้มัน drop นะ มันไม่ drop ครับ หรือจะเป็นเซตจุดอ่อน มันก็แบบออกแต่กากๆอ่ะ ก็จะมีเพียงเซต critical เท่านั้นที่ค่อนข้างดูดี คายตัวนี้ C ศูนย์ ฟาร์มฝันร้ายได้แค่ไหนไปดูกันครับ โดยคายนะฮะเป็นตัวละครฟาร์มถือว่า ถ้าเทียบกับ <coughs> พยัคฆ์เมคาแล้ว พยัคฆ์เมคามันจะมีความวุบวาบรวดเร็วมากกว่า แต่คายเนี่ยมันสามารถ ไต่ damage ได้ดีมากกว่า หรือถ้าพูดกันง่ายๆคือมันไปด่านสิบเอ็ดได้มันมันคือพยัคฆ์เมคาเตะสองทีไม่ตายใช่ไหมแต่คายเนี่ยมันยังมี skill passive ลงเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น มันจึงลงด่านสิบเอ็ดได้ แต่ของต้องประมาณไหนไปดูครับ มาดูของครับเซต critical นะครับแน่นอนว่าเซตนี้ไม่ใช่เซต top นะ ถ้าเซต top ต้องเป็นเซตบอสหรือไม่ก็เป็นจุดอ่อนก็ได้ก็คือ แต่ว่าออฟรอต้องเทพจริงๆ เป็นเซตบอสแต่ critical พอครับ สำหรับตัวละคร เอ่อ C ศูนย์ นะฮะ คุณต้องการ critical ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้เคียงที่สุด มันมีมาให้แล้ว ยี่สิบเจ็ด ขาด เจ็ดสิบสาม ผมมีอยู่ ห้าสิบเอ็ด ครับ มีอยู่ ห้าสิบเอ็ด ครับ ขาดอยู่ ยี่สิบสอง ครับ ทำยังไง อันดับแรกนะครับ ผมใส่แหวนสีดาวโง่ๆนี่แหละ แล้วก็เพิ่ม critical สามเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหลืออีก สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหม แก้ปัญหาครับ ตัวนี้เลย critical สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ จะทำให้ผม critical เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงทำแบบนี้ เป็นเพราะว่าผมอยากได้ความเสียหาย critical ให้มากที่สุด ผมมีเอ่อเซตนักฆ่าที่เป็นอัตรา critical นะเนี่ย อย่างอันไหนวะ เนี่ย critical ยี่สิบเนี่ยถ้าใส่ไม่ไม่เกินเลย เกินเลย พุ่งๆเลย แต่ผมอยากได้ damage critical นะ ผมก็ต้องใส่อุปกรณ์นะครับ เป็น damage critical ทั้งคู่ คุณเห็น option ไหมฮะ ไม่ได้เทพมากนะครับ option ที่ผมใส่อยู่เนี่ย แต่ก็อยู่ในระดับที่พอมีพอไหว เสื้อก็เช่นกันครับ ใส่พลังโจมตีทั้งคู่ครับ และนี่ครับ พลังโจมตีเช่นเดียวกันครับ critical ผม เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวละครครับ ก็เป็นตัวละครสายเวทอย่างยอนฮีนะครับ ตอนนี้สี่ดาวแล้ว เรียกว่าจัดเต็ม
ไปกันเลยไหม
แต่ว่าของที่ผมใช้ฟาร์มนะครับ จะเรียกว่าจัดเต็มเต็มที่ก็ไม่ได้ครับ เพราะว่าของที่ผมใช้ฟาร์มนะครับ จะมีหลายชิ้นนะครับ ที่ยังไม่ครบ แต่โดยรวมแล้วยอนฮีไม่ใช่ปัญหาในการฟาร์ม เพราะว่ามันโหดมาก มันแรงมาก อยู่ปัญหาอยู่ที่พี่คายนี่แหละ เพราะว่าพี่คายเรา C ศูนย์ไง <laughs> มาไปดูกันดีกว่าว่าฟาร์มยังไง set skill set skill ไม่ต้องบอกหรอก skill สอง skill หนึ่งเนาะ ฟาร์มแล้วได้ผลยังไง อันดับแรกนะครับคายเนี่ยมันจะมี Void Shield อ่ามันจะมี Void Shield ถ้ามีตัวละครสายโจมตีนะฮะ ถ้ามีตัวละครสายโจมตีสามตัว มันจะมี Void Shield มันผ่านอยู่แล้วนะ พลังขนาดนี้คือผ่านอยู่แล้ว แต่ว่าหลายๆครั้งเนี่ยเรา auto แล้วเราไปนอน ถูกไหมเรา auto แล้วเราไปนอนเนี่ย บางครั้งมันเซตตัวมาไม่ได้มี Void Shield นะฮะ เพราะฉะนั้นครับ ผมจะลองแบบไม่มี Void Shield นะสำหรับ C ศูนย์ ตัวนี้ไปเริ่มมันที่ด่านฝันร้ายหนึ่งก่อนแล้วกันว่าเป็นอย่างไร ฝันร้ายหนึ่งครับไม่น่าจะใช่ปัญหานะครับ เนื่องจากว่า คายเนี่ยมันมันโหดในตัวอยู่แล้ว โป้งก็ให้ โป้งเกือบจบ ก็คือฝันร้ายหนึ่งมันเป็นของ basic พื้นฐาน ต่อให้เป็นคาย C ศูนย์ และของน้อยกว่านี้ ยังไงก็ผ่านนะครับ แทบไม่ต้องลง skill สองอะ ต่อไปก็เป็นยอนฮีครับ อัตราการชนะนะครับสำหรับ คาย C ศูนย์ นะ ใส่เซต critical ธรรมดานี่แหละ แต่ว่าเน้น พลังโจมตีแล้วก็ใส่สัตว์ critical ด้วย
ก็เกินพอแล้ว
คุณจะเห็นว่าสัตว์ผมนี่ไม่มีตัวทองเลยนะแม่งออกแต่แบบเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูท้ายคลิป <laughs> เดี๋ยวให้ดูท้ายคลิป มา ฝันร้ายหนึ่งขีดหนึ่งไม่ใช่ปัญหาครับ ต่อไปไปดูฝันร้ายหกขีดหนึ่งครับ แบบไม่มี Void Shield เช่นเดียวกันครับ ว่าจะเป็นเช่นไร ก็สำหรับฝันร้ายหกขีดหนึ่งนะครับ อัตราการชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันครับ ไม่มีพลาดนะฮะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน จัดไป หกขีดหนึ่ง
โทษ
โชะโชะโชะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกัน เพราะว่า หกขีดหนึ่งเนี่ย เอ่อ monster จะเน้น buff ตัวตัวเองมากกว่า ไม่ค่อยหลุดเข้ามาตีตัวเรานะ เนี่ยโป่งโป่งโป่งดับเกือบหมดแล้วครับ โอเค เรียบร้อย ไม่ใช่ปัญหาครับ ไค ซี ศูนย์ auto หกขีดหนึ่ง ชิวๆ ต่อไป สิบสองขีดหนึ่ง เดี๋ยวจบอันนี้ก่อน ขี้เกียจตัดคลิปแล้ว ยอนฮีมันเป็นตัวชิวๆอยู่แล้ว มันเรื่อยๆ
เกินพอแล้ว
มันยิงสองเป้าอ่ะ ผม ซี สี่ ตีจริง ซี สอง ก็ได้ แต่ ซี สี่ ก็จะเก่งขึ้น เพราะว่าทำอัตราคลิกง่ายขึ้น สามารถเร่ง damage ได้มากขึ้นนั่นเอง โอเคครับ หกขีดหนึ่งนะครับ อัตราชนะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน เผื่อมีพลาดเนาะ โอเค ต่อไป ฝันร้าย เราจะไม่ฟาร์ม สิบเอ็ดขีดหนึ่งนะครับ เราจะฟาร์ม สิบสองขีดหนึ่ง มาดูด่าน สิบสองขีดหนึ่ง กันบ้างนะครับ สำหรับด่าน สิบสองขีดหนึ่ง นะครับ ก็ มีโอกาสพลั้งพลาดค่อนข้างเยอะ อันนี้พูดแบบไม่มี Void Shield นะ ถ้ามี Void Shield เนี่ยมันผ่านอยู่แล้ว เอาละครับ ลงแล้วครับ skill ต่อไปครับ ลง skill ที่สองนะฮะ ปึ้ง ปึ้ง โอ้ย ถ้ามันใช้ skill ที่ผมด้องนั้นน่ะ โอ้โห ฉิวเฉียด ผมบอกเลยต้อง ต้อง up ของมากกว่านี้อีกสักนิดนึง อัตราชนะก็มีครับ ผมลองมาก็ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แบบไม่มี Void Shield ถ้ามี Void Shield เนี่ยมันชนะอยู่แล้วนะฮะ ส่วน wave สองก็จะเป็นยอนฮีแบบนี้นะ ก็ไม่ค่อยมีปัญหาหรอกครับ ยอนฮีเนี่ย คือผมใส่แหวนฟื้นคืนชีพไว้ด้วย กันเหนียว แล้วก็อย่างที่รู้คือผมเป็น ซี สี่ แล้ว มันก็ตีสองเป้าน่ะ มันอาจจะช้าสักนิดนะ แต่ก็สามารถเคลียร์ลูกน้องได้ไว ถ้าเกิดลูกน้องมันเหลือเนี่ย เราโป๊ะสองเป้านะอีกทีเดียวก็จบละ อุ๊ย ไม่มีปัญหาครับ ก็ถือว่าไหวนะ ซี ศูนย์ คาย โอ้โห ตัวโหดจริง และใช้เซต critical ด้วย หากเป็นเซตบอสเนี่ย แล้วมันเร่ง damage คุณทำเซตบอสแล้วสามารถทำ critical หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ หรือใกล้เคียงที่สุดได้เนี่ย มันจะเร่ง damage ได้ดีกว่านี้ รวมถึง ต้องทำความเสียหาย critical สูงๆเลยนะ แต่การที่จะทำแบบนั้นเนี่ย ของมันต้องครบจริงๆ สำหรับเซตบอส อ่า ผมให้ดูแล้วกัน ผมไปฟาร์มมาเนี่ย ความเสียหาย critical อัตรา critical เนี่ย มันก็มีนะครับ ของเนี่ยนะผมตีบวกหมดเลยตีอย่างน้อยหกให้ดูออฟดูออฟมันก็ยังไม่ใช่นาทีเนี่ย เอ่ออย่างนั้นนะผมฟาร์มมาเนี่ย ก็เหมือนจะดูดีนะโหบวก damage บวกอะไร บวกความสามารถ ก็อย่างอันเนี้ยถือว่าอันเนี้ยผ่าน ผ่านระดับหนึ่ง ส่วนอันนี้อันเนี้ยไม่ผ่าน แต่ก็ยังอยากจะลองมันไม่ได้ลงอัตรา critical อ่ะคุณ ผมตีบวกเพิ่มผมนึกว่ามันจะลงอัตรา critical หรือลง damage ก็ยังดี มันไปลง อัตราบล็อกหรือจุดอ่อน คือจุดอ่อนเนี่ยมันก็ดี แต่ก็คือผมไม่ได้ปั้นเป็น status จุดอ่อนไงฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามีน้อยเนี่ยมันก็จะเรา auto เนี่ยมันก็จะไว้ใจไม่ค่อยได้ เดี๋ยวออก เดี๋ยวไม่ออกเนาะ แล้วก็ พวกนี้นะฮะ เอาไปเซตมาหมดแล้ว แล้วก็อัปเกรดดูออฟที่สองที่สามเอ้ยที่สามที่สี่ ก็ไม่มีอันไหนผ่านสักอัน มีอันนี้ผ่านอันเดียว แต่ผ่านอันเดียวมันก็ยังไม่พอครับ แล้วก็ไปดูเกาะนะฮะ เกาะสายโจมตีเนี่ยผมก็ฟาร์มนะ ฟาร์มครับ แต่ผมก็ตีบวกตีบวก มันก็ยังไม่มีอันไหนที่ถือว่าใช่ อันไหนสวยจริงๆ มันก็ไม่ใช่พลังโจมตีอีก มันไปลงอย่างอื่นแทน โอ้ มันน่าปวดหัว ก็ต้องฟาร์มกันอีกหลายวันหน่อย แต่อย่างน้อยช่วงนี้ Red Boss นะครับ ก็มีสองเท่า มีสองเท่าถึงอันตัวละยี่สิบ ตัวละยี่สิบครั้ง แล้วก็อีกเซตหนึ่งนะครับ ที่ถือว่าน่าสนใจและน่าจะโหดก็คือเซตจุดอ่อนนะครับ ผมบอกไว้เลยนะ นี่ฟาร์มมานะ โอ้โห เหมือนเยอะ มีสี่ดาว เดี๋ยวผมให้ดูอะไรนะ ผมไม่ได้ขายอะไรทิ้งนะ นี่กูฟาร์มมา ฮะ ไม่มีอัตรา critical แล้วก็ความเสียหาย critical ออกแม้แต่อันเดียว โอ้ เราช่างปวดหัว <laughs> ผมอยากจะลองอ่ะเนี่ยเซตเนี่ย ทำจุดอ่อนให้เต็มแล้วก็อัด critical ให้ใกล้ๆร้อยที่สุด มันจะต้องแรงแน่ๆมันน่าลองแต่มันให้เราลองไม่ได้เพราะฟาร์มไม่ออกนะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับไค C ศูนย์ สำหรับใครที่เติมน้อย แล้วอยากจะไปเปิด ตัวละครเนี่ย ผมว่ารอตัว rate up ดีกว่า ผมคุยกันต่อแล้วกัน หมดไปเอ่อ หมื่นกว่า ruby สองหมื่น ruby มั้ง เห็นไหม ruby ผมเดี๋ยวผมฟาร์มเสร็จจะมีอยู่หมื่นห้า ไปเปิดสัตว์ได้สัตว์ออกเยอะครับ แล้วดูมันออกดอชสามตัวท้วนแบบออกแบบทียิบเลยดอชเป็นตัวละครที่ดีมากๆสำหรับท้ายเกมในตอนตอนในตอนที่ เอ่อ เอ่ออัศวินของคุณเนี่ยสามารถฟาร์มด่านสูงๆที่ drop แหวนหกดาวแบบได้แบบชิลๆแล้ว โดยไม่ต้องพึ่งพา status อื่นๆอย่างเนี้ยโดยไม่ต้องพึ่งพา damage เพิ่มเติมเนี่ยคือตัวมันตึงแล้ว คุณเอาเอฟเฟกต์มาเพิ่มอุปกรณ์ก็ได้ ตอนมันออกสองตัวนะครับ ผีกับดอชกับมิกเนี่ย ออกมาสองตัวเนี่ยแล้วผมก็บอกว่าแน่จริงมึงออกมาอีกตัวสิวะมันออกจริงเว้ยดอชตัวที่สามโอเคมึงออกมาสี่ตัวเลยแล้วกัน จะได้เทพ บวกอัตรา drop อุปกรณ์รู้สึกจะสามสิบเปอร์เซ็นต์มั้งถ้าเป็นหกดาว เฮ้ย ไอ้ drop ประดับประดับ ก็ประมาณนี้ โอเคครับ ส่วน คุยกันตอนท้ายก็จะเป็น อ่ะขอดูทีมหน่อยแล้วกันนะ ทีมกี่วันแล้ววะเนี่ย เป็นทีมสายเติมรายเดือนนะ ไม่ใช่ไม่เติมนะ เติมรายเดือนนะฮะ เติมรายเดือน ตอนนี้ ถึงไหนแล้ว เอ๊ะเราดูวันตรงไหนวะ ยี่สิบสี่วันนะยี่สิบสี่วัน ก็ถือว่านานนะ ยี่สิบสี่วันเติมรายเดือน ได้อะไรบ้าง ผมเป็นสายเวทนะฮะ แต่ก็มีแทโอ
จะคงอยู่ชั่วนิรันดร์
ผมได้พายมานะ เมลคี ซี ห้า ยอนฮี ซี สี่ เพลตัน ซี สาม ซี สอง อรินไม่เคยอัปเรต ซีสอง
ตัวแทนของลิ
เช่นเดียวกัน และนี่ครับ
สูงสัก และสง่างาม
ต่างๆก็ประมาณนี้ และตัวละครที่ออกบ่อยที่สุดออกเกือบๆทุก ยี่สิบสามสิบ ใบขาว ก็คือ เอสปาดาครับ
ขอให้ไปสู่สุคติ
มันออกทีจริงๆ จน สี่ ห้า ไปเป็นที่เรียบร้อย พอสำหรับตัวขาวนะตัวขาวนะครับ ถ้าคุณไม่รู้จะเลือกอะไรนะฮะ คุณเลือกเอสปาดาคุณเลือกปัสคาวทิ้งไว้ก่อนเลย สองตัวนี้นะครับ มันจะช่วยคุณฟาร์มอุปกรณ์นะ ส่วนอีกตัวหนึ่งเนี่ยคุณจะเอาลีน่าก็ได้ จะเอายูชินก็ได้ หรือหรือ รักเพื่อนตีประสาทก็ได้ แต่ลูลี่ผมก็ไม่เคยอัปเรตนะ ซี สาม เหมือนกัน ทากะไม่ต้องก็ได้นะ เห็นว่าคาย C สูงสูงเนี่ยตีประสาทเก่งกว่า ทากะ อันนี้ผมไม่รู้จริงเปล่า ผมมีแค่ C ศูนย์ไง ใครมี C สูงสูงก็บอกกันด้วยแล้วกัน วันนี้ผมไปก่อนแล้วครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ